ถ้าคุณกำลังจะได้อีกับสาวในฝัน แต่ดันไม่มีถุงยาง ภารกิจตามล่าหาคอนดอมจึงเกิดขึ้น สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel วันนี้เรามีหนังวัยรุ่นฮาๆมาให้ชมกัน กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Trojan War เมื่อการตามล่าหาคอนดอมทำให้เขาไปเจอกับค่ำคืนสุดจะซวย แล้วหวยจะออกอะไรก็ไปรอลุ้นกันได้ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยก่อนรับชมใครสนใจ YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาคั่นต่ออายุได้ทุกเดือน มีแอดมินคอยบริการของแท้ 100%ตอนนี้แอดก็ใช้บริการอยู่ ราคาพิเศษเพียง 59 บาทต่อเดือน สนใจแอดไลน์ได้เลย หรือจะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์ก็ได้ พิเศษเพียงบอกมาจากช่อง GU Channel รับวันเพิ่มไปเลยจุกๆ เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับไอ้แบรดพระเอกของเรา แบรดนั้นตกหลุมรักดาวโรงเรียนสุดแซ่บอย่างสาวบรูคเรียกว่าถ้าชาตินี้ได้เธอแล้วต้องตัดไข่มันก็ยอม แต่ดูเหมือนในโลกแห่งความจริง มันก็จะได้แต่แอบมองเธออยู่ห่างๆอย่างหื่นๆและดูเหมือนว่าช่วงนี้โรงเรียนก็จะใกล้ที่จะปิดเทอมแล้วด้วยความเป็นห่วงอาจารย์ก็เลยเอาถุงยางมาแจกในห้อง แต่จนแล้วจนรอดไอ้แบดก็ไม่ได้หยิบไปเพราะกูไม่รู้จะไปใช้กับใคร ต่อมาหลังจากเลิกเรียนวันนั้นไอ้แบดก็มาเล่าความคลั่งไคล้ที่มีในตัวของสาวบรูคให้เพื่อนสนิทอย่างสาวลีอาฟังอีกแล้วสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กสาวลีอาก็รำคาญที่ต้องทนฟังคำพร่ำเพ้อของมัน บอกว่าสาวบรูคนั้นชื่อมึงเขายังไม่รู้จักเลยมึงจะคลั่งไคล้อะไรนักหนา แต่แล้วตอนนั้นดูเหมือนสวรรค์จะเป็นใจ อยู่ดีๆสาวสวยในฝันที่ไม่เคยคุยกันก็เดินเข้ามาทักแบรดแล้วก็มาถามว่ามึงชื่อล็อกใช่ไหมสาวลีอาก็บอกว่าเพื่อนกูชื่อแบดแค่ชื่อมึงยังไม่รู้จักแต่แบรดก็บอกไม่เป็นไรอยากเรียกอะไรก็เรียกอีสาวบรูคนั้นสอบตกวิชาชีวะก็เลยอยากให้แบรดนั้นมาติวหนังสือให้กับเธอมีหรือไอ้หนุ่มคนนี้มันจะปฏิเสธเธอก็เขียนเบอร์โทรศัพท์ของเธอไว้ในฝ่ามือไอ้แบดก็ดีใจอย่างกับกูฝันไปนะเนี่ยต่อมาหลายวันก็ถึงวันที่แบดนั้นนัดกับบลูพ่อเขาก็ให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนยืมรถจากัวคลาสสิกสุดโปรดของเขาพร้อมกับสั่งให้แบรดนั้นดูแลอย่างดีอย่าให้มีรอยขีดข่วนจากนั้นพ่อกับแม่ของเขาก็ออกไปงานแต่งสวนกันกับที่ลีอามาหาเขาพอดีลีอานั้นไม่เห็นด้วยกับการที่แบรดนั้นจะไปหาสาวบลูแต่เธอนั้นอยากให้เพื่อนรักของเธอมีความสุขวันนี้เธอก็เลยมาช่วยเอาไหนๆมาซ้อมก่อนสิมึงจะลุกฆ่าเธอยังไงแบรดก็เลยซ้อมลีลาฝีปากอันหวานเจี๊ยบจนทำให้สาวลีอานั้นเกิดเคลิบเคลิ้มเกือบจะเผลอหลุดบอกความในใจของเธอออกไปแต่ไอ้แบดก็หยุดซะก่อนแล้วก็บอกเป็นยังไงลีลากูดีใช่ไหมล่ะจากนั้นพระเอกก็รีบขับรถไปที่บ้านของบลูกดกิ่งนิ้งหน่องเธอก็มารออยู่แล้วแต่ดูเหมือนว่าวันนี้ไอ้คายแฟนหนุ่มสุดจิ๊กโก๋ของเธอก็จะมาง้อเธอให้ไปงานปาร์ตี้ด้วยกันแต่ดูเหมือนสาวบลูจะมีปัญหากับมันอยู่ก็เลยไล่ให้มันกลับบ้านบอกว่าวันนี้เธอจะติวหนังสือจากนั้นพระเอกของเราก็มาติวหนังสือให้กับบลูติวไปก็ตุงไปสอนแทบไม่รู้เรื่องแต่แล้วตอนนั้นสาวบลูก็เล่าเรื่องความงี่เง่าของแฟนหนุ่มของเธอให้ฟังแล้วเธอก็ร้องไห้เสียใจพระเอกของเราก็มาปลอบสาวบลูบอกว่าเธอเจอแต่ผู้ชายงี่เง่าเธออยากจะเจอผู้ชายโรแมนติกกับเขาบ้างว่าแล้วมองดูดีๆพระเอกของเราก็โรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ยสองสายตา spark joy กันจากนั้นก็จูบพระเอกของเราคิดว่านี่มันยิ่งกว่าฝันเป็นจริงเขากำลังจะได้ล่วงล้ำอธิปไตยของสาวในฝันแต่แล้วตอนนั้นเธอก็ถามเขาว่ามีเครื่องป้องกันหรือเปล่าพระเอกของเราก็บอกว่าไม่มีแต่ไม่เป็นไร รอผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมรีบบึ่งรถไปซื้อ จากนั้นพระเอกของเราก็รีบเหยียบมิดไมล์ตรงไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไปถึงก็เจอขอทานมาขอถูกระจกรถของเขา เขาก็บอกว่าจะถูก็ถูไปแต่ถูเร็วๆหน่อยละกูรีบ ระหว่างนั้นเขาก็รีบวิ่งไปตามหาถุงยางในซูเปอร์ รีบซื้อรีบจ่ายตังค์แต่พอวิ่งออกมาเอ้าชิบหายรถกูโดนขโมยทำให้เขาต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ แจ้งความเสร็จจะโทรกลับไปหาสาวบลูคแต่ดูเหมือนว่าเบอร์ที่จดอยู่ในมือนั้นมันจะเลือน ทางด้านสาวบลูคที่รออยู่นานจนรากงอก เพื่อนเธอก็โทรมาชวนให้ไปที่งานปาร์ตี้ ทางด้านพระเอกของเราไม่รู้จะโทรหาใคร ก็เลยโทรกลับไปหาสาวลีอาให้มารับเขาพร้อมนัดแนะบอกว่าเขาจะขึ้นรถเมล์ไปรอเธอที่ครึ่งทาง สาวลีอาก็รับปากว่าจะมารับเขา พระเอกของเราคุยโทรศัพท์เสร็จก็รีบวิ่งขึ้นไปบนรถเมล์โดยที่ลืมไปเลยว่าตอนนี้กระเป๋าตังค์กูอยู่บนรถ ตอนนี้ไม่มีตังค์เลยสักกระบาท คนขับรถเมล์พอรู้ว่าเขาไม่มีตังค์ก็เกิดไบโพล่าเป็นบ้าขึ้นมา บอกว่ารู้ไหมวันวันหนึ่งกูต้องเจอคนแบบพวกมึงกี่คน ตังค์แค่ไม่กี่บาทนะไม่มีปัญญาจ่ายใช่ไหม คนขับรถเมล์ก็เลยจัดการพาพระเอกของเราทัวร์ฉวัดเฉวียงไปมาหัวกูแทบทิ่ม สุดท้ายก็เอาพระเอกของเราไปปล่อยไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ บอกว่านี่แหละมึงสมน้ำหน้าบ้านมึงไม่มีรถเมล์ฟรีละสิ พระเอกของเราก็เดินงงอยู่ในดงคนเถื่อน มีทั้งเสียงกรีดร้องเสียงปืนยิงกันมาแต่ไกลๆ ได้แต่นึกในใจนี่มึงเอากูมาปล่อยที่ไหนวะเนี่ย โชคยังดีที่เขาเห็นบาร์แห่งหนึ่งเปิดอยู่ เขาก็เลยเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือแต่ดูเหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ในร้านนั้นมีแต่พวกมาเฟียลาติโน แถมตอนนั้นน้องสาวร่างยักษ์ของเจ้าของร้าน ก็ดันมาตกหลุมรักพระเอกหนุ่มสุดหล่อ แล้วก็บังคับให้เขานั้นเต้นรำกับเธอ เขาก็ขัดขืนไม่ได้พี่ชายมึงตัวใหญ่อย่างกับควาย เต้นไปเต้นมาพระเอกก็ได้ทิปมา100เหรียญ ระหว่างนั้นเองเขาก็รีบวิ่งหนีมาในห้องน้ำสาวลาติโนร่างยักษ์พยายามจะวิ่งตามเขามาจับเขาทำผัว แต่พ่อหนุ่มแบดของเราก็ปีนหนีออกมาทางหน้าต่าง วิ่งหนีออกมาตามถนนตอนนั้นเองเขาก็เห็นรถคันหนึ่งขับมา พอยิ่งใกล้เข้ามาเขาก็ได้เห็นว่านั่นรถที่เขาถูกขโมยไป พระเอกก็กระโดดไปขวางหน้ารถ แล้วก็พยายามบอกว่านี่รถของพ่อผมครับ แต่ดูเหมือนมาเฟียพวกนั้นจะไม่สนใจ แต่ดูเหมือนไอ้หัวหน้าแก๊งจะถูกใจในความติ๋มของพระเอกก็เลยลากเขาขึ้นรถไปด้วย พระเอกก็พยายามพูดให้มันใจเย็น ชมไอ้หัวหน้าแก๊งว่าแหม paint รถพ่อกูซะสวยเชียว มันก็บอกว่านี่งานอดิเรกงานหลักกูเป็นโจรงานอดิเรกกูเป็นศิลปิน กูเคยไปพ่นกราฟฟิตี้หลังโรงเรียนมึงด้วย พระเอกก็บอกแหมผมจำได้ครับพี่ลายนั้นนะมันสวยดีอย่างกับแบงซี่มา paint เอง แต่โชคร้ายที่ตอนนี้ภารโรงนั้นลบไปแล้วไอ้หัวหน้าแก๊งก็โมโหที่งานศิลปะเขาถูกลบ เขาก็เลยขับรถพาไปที่หลังโรงเรียนไปพ่นมันอีกครั้งพ่นจนเกือบเสร็จมันก็สั่งให้พระเอกมาเติมจุดในรูประหว่างที่พระเอกกำลังพ่นเพลินๆมันก็รีบขับรถหนีไปเอ้าอีห่าหลอกกูอีกแล้ว พระเอกก็กรีดร้องนี่มันข่าวซวยอะไรของกูวันนี้ผมแค่อยากจะมีความสุขกับสาวในฝันทำไมพระเจ้ารังแกกูแบบนี้ แต่แล้วตอนนั้นดูเหมือนพระเจ้าจะได้ยินเสียงบ่นของเขา แสงจันทร์ส่องลงมาที่หน้าต่างห้องเรียนทำให้เขาได้เห็นขวดโหลที่มีคอนดอมอยู่ข้างใน ถ้ากูหยิบไปตั้งแต่วันนั้นก็สิ้นเรื่อง พระเอกของเราก็เลยตัดสินใจแอบปีนเข้าไปในโรงเรียน แล้วก็ทุบขวดโหลทิ้งหยิบคอนดอมออกมาได้ แต่ดูเหมือนโชคร้ายจะยังไม่หมดภารโรงที่เฝ้าโรงเรียนอยู่ได้ยินเสียงขวดแตกก็เลยออกมาดักรอพระเอกแล้วก็เอาน้ำฉีดใส่ พระเอกก็วิ่งหนีมันก็วิ่งไล่เข้าไปในโรงอาหาร สุดท้ายโชคยังดีพระเอกคว้าถังได้ เอาคลุมหัวมันแล้วก็วิ่งหนีออกมาจากโรงเรียน ระหว่างที่เขาเดินสิ้นหวังอยู่ตามถนน ดูเหมือนว่าแม่สาวลาติโนร่างยักษ์จะพาพี่ชายออกมาขับรถตามหาเขา พระเอกเห็นท่าไม่ดีก็รีบวิ่งหนี จนสุดท้ายโชคดีหนีไปเจอเข้ากับลีอา เขารีบบอกให้ลีอาพาเขาหนีไปอย่าเพิ่งถามอะไร ระหว่างทางลีอาก็คิดที่จะบอกความในใจกับเขาสารภาพรักไปเลยก่อนที่พระเอกจะตกไปเป็นของไอ้บุ๊กแต่ดูเหมือนเธอก็จะไม่กล้าพอสุดท้ายเธอก็มาส่งเขาถึงบ้านน้องบุ๊กแล้วก็ขับรถจากไปด้วยความหงุดหงิดพระเอกรีบเดินไปกดกิ่งแต่ดูเหมือนเธอจะไม่ลงมาเปิดประตูเขาก็เลยตัดสินใจปีนต้นไม้ขึ้นไปแต่แล้วตอนนั้นความซวยก็มาเยือนอีกแล้วเขาเผลอทำคอนดอมที่คาบไว้ในปากนั้นหลุดลงแล้วก็ปลิวไหลไปตามท่อระบายน้ำแถมกิ่งไม้ที่โหนอยู่ก็ดันหักทำให้ตัวเขานั้นทะลุกระจกเข้าไปกองในบ้านแล้วก็ได้พบกับข้อความที่สาวบุ๊กนั้นทิ้งไว้บอกว่าเธอนั้นรอนานจนรากงอกเธอก็เลยออกไปที่งานปาร์ตี้ความซวยของเขานั้นยังไม่หมดลงแต่เพียงเท่านี้ตำรวจได้รับแจ้งเหมือนว่ามีโจรมางัดบ้านก็รีบมาที่บ้านของสาวบลูพระเอกเห็นท่าไม่ดีก็รีบวิ่งหนีกระโดดข้ามรั้วมาที่บ้านข้างๆบ้านข้างๆก็ดันเลี้ยงหมาโคตรดุอีกวิ่งไล่กัดกูอย่างกับกูไปแย่งข้าวมึงแดกเขาวิ่งหนีมาจนได้มาเจอกับงานเลี้ยงและได้เห็นว่างานเลี้ยงนี้เป็นงานเลี้ยงที่พ่อและแม่ของเขามานั่นเองแต่ไม่มีเวลาแล้วอีหมาก็ไล่มาติดๆเขาก็เลยขโมยรถกอล์ฟขับหนีไปขับหนีตำรวจสุดท้ายแหกโค้งตกลงไปในถังขยะทำให้เขาคลาดสายตาจากตำรวจมาได้แต่คนที่เขามาเจออยู่แถวกองขยะนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นพ่อหนุ่มขอทานเช็ดกระจกนี่เองทางด้านสาวลีอาก็ตัดสินใจแล้วว่าวันนี้เธอจะบอกความในใจกลับมาเปลี่ยนชุดจากลุคแมนๆก็กลายเป็นสาวสวยทางด้านพระเอกของเราก็ขอความช่วยเหลือจากพ่อหนุ่มขอทานขอซื้อชุดสะอาดๆที่เขานั้นเก็บไว้แลกกับเงิน100เหรียญที่เขาได้ทิปมาพ่อหนุ่มขอทานก็รับไว้แถมยังใจดีให้เศษตังค์เขาติดตัวมาด้วยเขาก็รีบไปขึ้นรถเมล์เพื่อจะไปที่งานปาร์ตี้แต่ก็ดันซวยมาเจอกับรถเมล์คันเดิมอีกแล้วยังไม่ทันจะฟังอะไรเลยมึงก็ปิดประตูหนีบมือกูซะแล้วสุดท้ายพระเอกก็แหกประตูขึ้นมาได้แล้วก็บอกว่าอีห่าครั้งนี้กูมีเงินฟังที่กูพูดบ้างไม่ใช่จะดีประตูกูอย่างเดียวทางด้านสาวลีอาก็ไปรอพระเอกอยู่ที่งานปาร์ตี้โดยที่ตอนนี้พระเอกของเรามาลงรถเมล์ที่ป้ายใกล้ๆแล้วก็ไม่ลืมที่จะแวะมินิมาร์ทเพื่อซื้ออุปกรณ์ให้น้องชายไปออกศึกแต่ก็นึกได้ว่าตอนนี้เศษตังค์ที่ได้มานั้นหมดแล้วเขาพยายามขอร้องให้สาวแคชเชียร์นั้นเห็นใจเขาบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวกูเอาตังค์มาจ่ายแต่เธอก็ไม่ยอมจะเก็บตังค์ลูกเดียวแต่ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายตอนนั้นไอ้โจร3คนที่ขโมยรถของพ่อเขาก็เข้ามาปล้นร้านพอดีแล้วก็จำพระเอกได้ว่านี่มันซี้เก่ากูเองมันก็เลยใช้ปืนขู่พนักงานบอกว่าให้เอาถุงยางมาให้เพื่อนกูพระเอกของเราก็กำลังจะออกไปอยู่แล้วเชียวแต่ตอนนั้นตำรวจก็ได้รับแจ้งแล้วก็มาที่หน้าร้านมินิมาร์ทไอ้โจรก็เลยจับพระเอกเป็นตัวประกันแล้วก็บังคับให้เขาขึ้นรถตำรวจก็ขับรถไล่ล่ากว่า10คันตัดมาที่งานปาร์ตี้ของเราบ้างสาวลีอาก็ได้มาพูดกับสาวบลูบอกว่าแบลพระเอกของเรานั้นเป็นเพื่อนกับเธอมาตั้งแต่เด็กเขานั้นชอบเธอมากถ้าเธอทำเขาเสียใจละโดนกูแน่พูดเสร็จลีอาก็จากไปทางด้านพระเอกของเราที่ตกกระไดพลอยโจรสุดท้ายพี่โจรก็หนีการจับกลุ่มไม่พ้นโดนตำรวจดักรถคว่ำพังทั้งคันมีอะไรจะซวยกว่านี้ไหมพระเอกถูกจับตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนายตำรวจก็ได้รู้ว่าเขาไม่ใช่คนร้ายเขาแค่อยากจะได้คอนดอมเฉยๆอาเฮียตำรวจก็เลยโยนให้เขา1อันแล้วก็บอกว่ามึงไปได้เมื่อถูกปล่อยตัวเขาก็รีบโทรหาสาวเลอาให้มารับแล้วก็บอกให้เธอนั้นขับรถไปส่งเขาที่งานปาร์ตี้เขาจะไปเผด็จศึกกับแม่สาวบลูขับรถไม่นานก็มาถึงที่งานปาร์ตี้แต่ก่อนที่พระเอกจะเดินเข้าไปในงานสาวเลอาก็ได้รวบรวมความกล้าแล้วก็เรียกพระเอกบอกว่าเธอนั้นมีอะไรจะบอกแต่สุดท้ายเธอก็ไม่กล้าที่จะพูดความในใจออกไปได้แต่บอกอวยพรให้พระเอกนั้นมีความสุขสุดท้ายพระเอกของเราก็ได้มาเจอกับสาวบลูอีกครั้งเธอก็จูงเขาขึ้นไปที่ห้องนอนบอกเราไปต่อเรื่องราวที่ค้างคากันไว้จะดีกว่าลีอาได้แต่มองพระเอกขึ้นบันไดจากไป สาวบุ๊กก็พาพระเอกของเราเข้าไปในห้องน้ำแต่ปรากฏว่าจนป่านนี้เธอก็ยังเรียกชื่อเขาผิดและได้รู้ว่าที่เธออยากมีอะไรกับเขาก็เพราะความใคร่ไม่ใช่เรื่องของหัวใจเลยแม้แต่น้อยพระเอกของเราก็บอกว่าเขานึกว่าเธอนั้นชอบเขาเขาใฝ่ฝันมาตลอดว่าครั้งแรกของเขานั้นจะต้อง perfect เขาอยากจะเสียความบริสุทธิ์ให้กับสาวที่รักเขาสาวบุ๊กก็บอกมึงคิดมากไปแล้วนี่มันแค่มีอะไรกันเฉยๆพอพระเอกได้ยินดังนั้นเขาก็เสียใจแล้วก็นึกย้อนกลับไปว่าใครกันนะที่คอยอยู่ข้างเขาตลอดมาไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุขเขาก็นึกได้แต่หน้าของสาวลีอาสุดท้ายพระเอกก็รู้แล้วว่าหัวใจของเขาต้องการอะไรเขารีบวิ่งลงไปจะออกไปจากบ้านแต่ก็โดนไอ้คายแฟนหนุ่มของบลูคมันดักรอกระทืบเขาอยู่ข้อหาจะเป็นชู้กับเมียกูแต่โชคดีที่ตอนนั้นอีหมาตำรวจที่ไล่พระเอกมาก็ได้พุ่งมากัดที่ไข่ของไอ้คายจนทำให้มันนั้นสลบไปเลยทางสะดวกแล้วพระเอกของเราก็รีบวิ่งตามสาวลีอาออกไปแล้วก็รีบไปบอกเธอว่าเขาเปลี่ยนใจแล้วเขาไม่ได้จะมีอะไรกับสาวบลูคเขารู้แล้วว่าที่ผ่านมาเขามองข้ามอะไรไปสุดท้ายพระเอกของเราก็ได้สารภาพความในใจกับลีอาก่อนทำให้เธอดีใจมากที่ได้รู้ว่าพระเอกของเราก็คิดเหมือนกันกับเธอสุดท้ายแล้วพระเอกของเราก็ได้เจอกับสาวในฝันของเขาที่อยู่เคียงข้างกายเขาตลอดมาแต่เขานั้นมองข้ามไปและหนังเรื่องโทจานวอก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังรักสไตล์วัยรุ่นกับค่ำคืนที่สุดแสนจะอลวนในการตามหาถุงยางไม่ผิดที่คนเรานั้นชอบไขว่คว้าในสิ่งที่ใครต่างๆนั้นบอกว่าดีว่าสวยงามแต่หากเราได้หยุดคิดสักนิดว่าถ้าหากปราศจากเสียงของคนอื่นแล้วสิ่งที่หัวใจของเรานั้นต้องการนั้นคืออะไรบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งเลิศหรูอลังการแต่มันอาจจะเป็นความสุขเล็กๆในทุกๆวันที่เราเผลอมองข้ามไปเพราะเรามัวแต่ไปโฟกัสกับเป้าหมายยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมมีความสุขในทุกๆวันก็แล้วกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องโทรจานวอออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1997 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.6 คะแนนสุดท้ายนี้ถ้าอยากแบ่งปันความสุขให้กับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แบ่งปันกำลังใจในการทำคลิปให้กันนะครับหรือถ้าใครอยากจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระ